สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้วิธีการแปลงไฟเลี้ยวนะครับ CBR 250R นะครับ ABS ในกรณีที่เราจะเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับ จากไฟเลี้ยว เดิม เปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวแต่ง คือปัญหาคือรีเลย์มันจะค้างใช่ไหมครับรีเลย์มันจะค้าง คือรีเลย์เดิมของมันจะเป็นรีเลย์3ขาครับ มี3ขา นะครับ นี่คือรีเลย์เดิมติดรถ เมื่อเราเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวแต่งไฟมันจะค้าง หรือว่ามันไม่กระพริบ จะมีหลายกรณี รีเลย์มันจะติดตั้งบริเวณตรงนี้นะครับ มันจะห้อยอยู่ใต้เรือนไมล์ บริเวณนี้ ถอดออกมา ครับ ส่วนมากรีเลย์มันหาง่ายก็คือรีเลย์2ขาแบบพวกเวฟ110พวกอะไรใส่กันเยอะแยะครับ ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็เลย ขี้เกียจไปซื้อใหม่ ก็เลยแปลง ใช้เพียง2ขาก็พอ3ขาเอาดึกเข้าป่ารถ เก็บไว้ครับ สำหรับวิธีแปลงนะครับ มันจะมีอยู่2ขั้ว ขั้ว B กับขั้ว L ขั้ว B น่าจะเป็นขั้วที่มาจากแบตนะครับ ขั้ว B ตรงเข้ามา สายนี้นะครับ ขั้ว B จะเป็นสายสีน้ำเงิน ส่วนขั้ว L จะมาสายสีเหลือง สีเขียวฝากไว้ก่อน ไม่ต้องทำอะไร ปล่อยเลย เก็บสายดีผมจะหากาวมาใส่อยู่ครับ ไม่ให้สายไฟมันเข้าชิดกันมาก โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแปลงรีเลย์จาก3ขาเป็น2ขา มาดูไฟกันครับ แต่รีเลย์2ขาจะไม่มีเสียงดังนะครับ เวลาเปิด ครับ ไฟก็มาแล้ว ใช้ได้ ติดแล้วครับ แต่ถ้าเป็นรีเลย์แบบตัวเดิม ไฟมันจะไม่วิ่งอย่างนี้นะครับ มันจะติดแค่หลอดเล็กหลอดแรกๆครับปิ๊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 บ นี่คือติดสุดเลยนะครับ จะเลื่อนมาสุดเลย สว่างอยู่นะครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลัง ไฟเลี้ยวกิ๊กก๊อก ซื้อจาก Lazada ไม่ถึง70ตัวนี้ไม่ค่อยดีครับ น็อตมันแบบ เกลียวไม่ดีครับ ใช้ได้ 2-3 วันดึกเขาปลาอีกคือเก่า เปิดด้านนี้ครับ ด้านนี้ยังไม่เปลี่ยนหลอดแต่ง ด้านหลังติดปกติ มันไฟเลี้ยวกิ๊กก๊อกครับ ด้านนี้ไม่ค่อยสว่างใช่ไหม อาจจะเป็นเพราะไฟด้านหน้าดึงก็ไม่รู้ แล้วผมจะต่อเป็นไฟผ่าหมากด้วย เพราะ CBR ตัวนี้มันไม่มีไฟผ่าหมากมาให้ครับ นี่ครับ ง่ายๆ ไฟเลี้ยวตัวนี้มันมี3สาย เนื่องจากด้านหลังมันจะมีสีฟ้าวิ่งตาม ผมไม่ได้ต่อ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดู ตัวนี้น่าจะทนครับ เกลียว ถือว่างานดีอยู่ครับ ราคาไม่ต่างกัน 70 กว่าบาทเหมือนกัน แนะนำเป็นรุ่นนี้ครับ บ่ได้โฆษณา ครับ เสียงมันจะไม่มี ผมก็ไม่มั่นใจว่าถ้าต่อแบบ รถเดิมๆมันจะมีเสียงไหม แต่ผมแปลงแล้วมันไม่มีเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะ แต่มันปรับได้นะครับ ปรับช้าปรับเร็ว ปรับได้เหมือนเดิม ต่อเข้าอย่างนี้เลยครับ B สาย B เข้าสายแรก สาย B เข้าสายแรก สี น้ำเงินขาวเห็นไหม ส่วนสาย L เข้าสีเหลืองขาว แล้วก็ต่อเสร็จก็เก็บ ให้เป็นที่เรียบร้อยครับ เก็บสายอย่าให้น้ำเข้า มันจะเกิดคราบขี้เกลือ ขาเสียบ ผมแนะนำครับ ขาเสียบ ผมใช้ตะกั่วบัดกรีหัวสายครับ แล้วก็ทุบทุบทุบให้มัน แปรแป๊ดๆนะครับ ให้มันแปรออก ให้มันแบนหน่อย ทุบให้มันแบน แล้วก็ใช้ครีมตัด ครีมหรือกรรไกรก็ได้ ตัดครีมที่มีความคม ตัดตะกั่วให้มันบาง แล้วก็เสียบเข้าบริเวณขาเดิมมันนะครับ ปลั๊กของเราจะได้ไม่ต้องไปตัดสายไฟ เวลาเปลี่ยนใส่อันเดิมมันค่อยไม่ยากครับ ทุบเป็นแบนให้มันได้เหมือนขาเดิมมันนะครับ นี่ ทุบมาเป็นแบน แล้วก็ตัด ไม่ต้องแบนมากเหมือนขามันก็ได้ มันก็ใส่ได้เหมือนเดิมแหละ นี่ครับ ทุบมาเป็นแบน แล้วก็เสียบเข้าช่องขา เราจะไม่ได้ไปตัดหัวปลั๊กเวลาประกอบคืน ครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็เรียบร้อยเป็นเสร็จพิธี วัยรุ่นกระโปงครับ แต่งรถมาล็อกก๊อกแก๊ก ไม่มีอะไรทำ